ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมย้งถึงออกจากบ้านมาตอนดึกๆ เพราะว่าย้งอะลืมลงชื่อกินเจทุกคน พรุ่งนี้แล้วจะต้องเข้าสู่เทศกาลการกินเจ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลของการรับเจ้าเลยตอนนี้ นั่นทุกคนเห็นป้ายไหมอ่ะ นี่เลย เขาก็จะบอกไว้ว่าเทศกาลแห่งการกินเจก็คือวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่วันนี้นะย้งยียังไม่ได้ลงชื่อเลย ตอนนี้ติดไฟแดงไปทุกคน เราจะต้องขับรถเข้าไปในโรงเจก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงชื่อ เพื่อที่จะรับเจ้าพรุ่งนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงแล้วไม่รู้ว่าประตูที่ลงชื่อตรงนั้นจะปิดแล้วหรือยัง เราต้องมาลุ้นกันป๊าบ
เข้าช่องไหนช่องนี้ป่ะ
น่าใช่จ้า เข้าไปที่ซุ้มประตูเลย มีรถมาด้านหลังครับนี่นะคะเฮ้ยรถฝั่งนู้น โอเค นี่ค่ะ
เข้ามาแล้ว
เข้าสู่เข้ามาแล้วทุกคน
มีกระต่ายด้วย
ที่ไหน
มีไก่ มีไดโนเสาร์ มีเป็ด
ปะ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 
มีอะไรอ่ะ
ค่อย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 เนิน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 
แพะ
เนินไส้ทะลักครับ
ใหญ่มาก แกะ ติดโคมไฟสวยเนาะ
อืม
มีปลาลินยาโอ้ย
เลี้ยวไปอีกนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกนะครับ
มีช้าง
ฮึบฮึบฮึบอืมแล้วนี่ทุกคนอุ้ยโชคดีที่ว่าเขายังไม่ปิด พี่เล็กจอดตรงนี้เลยป๊าบทุกคนเรามาถึงแล้ว แต่เราจะไปลงชื่อให้แม่ก่อน
ลงไปกับพี่ยงไป
ด้วยความที่ว่าเราลืมนะคะทุกคน ตอนนี้ สมุดลงชื่ออยู่ไหนคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราต้องมาลงชื่อก่อนทุกคน อ่าลงชื่อให้เสร็จแล้ว ของพี่ย้งเสร็จสองคน แล้วก็อันนี้ลงให้พี่เค้กขึ้นมาเลยอันนี้ของชื่อพี่เค้ก โอเค ทุกคน เราก็มาลงสองอันนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือของผู้หญิง และอันนี้คือของผู้ชาย เสร็จแล้ว